คำเตือน ใครพบเห็นชื่อที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ไม่ใช่ผมนะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ผมนะครับ ถ้าใครโดนหลอกมาอะไรผมขอไม่รับผิดชอบนะครับ โอเค ไป ไปเล่นกัน สวัสดีครับ ผม BikMCTH นะครับ และนี่อยู่ในเกม Roblox map ยิงแมลงสาบนั่นเองนะครับและที่เต้นอยู่ดึบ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 นี่ก็เพื่อนผมเองนะครับผมแน่นอนครับ map นี้เล่นคนเดียวต้องไม่ดุครับต้องยิงกันหลายคนถึงจะสนุกนะครับผมแม่งเต้นกันไปประมาณเลย
สิบสอง
เฮ้ยเต้นไร
มามา
<laughs>
Area ห้าสิบเอ็ด normal
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะอ่าเช็คกระเป๋าใช่ไหมโอเคกูมีแต่ปืนพกไอเดียห้าสิบเอ็ด
อ่ะโอเค
แมงสาบอ่ะไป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 อ่ะไปกด ready เลย
กันละ
เดี๋ยวไว้ไอ้เหี้ยไอ้ต้อไอ้รอบก่อนเล่น hard ไปตายกันหมดเลยไม่เติมไม่ชนะนะ
<laughs> ไม่เติมไม่ชนะไอ้เหี้ยขี้เติม
จริง
ด่าใคร
<laughs>
อุ้ยเอเทน
เฮ้ยไม่ใช่ตีหนึ่งสามศูนย์
เอเฮนเหรอไม่ ซีเออซีซีหนึ่งสามศูนย์อันนี้คือ
เออสี่หนึ่งสามศูนย์
อ๋ออันนี้
ไอ้เหี้ยกูจะได้จะได้ยิงจริงเหรอนะ
มันให้ยิงไหม
ให้ยิงเหรอ
เอาว่ะ
เอาว่ะ
ไม่ให้ยิง
เอาแล้ว
โอเคเดี๋ยวกูยิงร้อยยิงร้อยห้า ไป
ยี่ห้ามิลมาแล้ว
สี่สิบมิล
นี่เหมือนเล่นเกมในโทรศัพท์เลยไอ้เกมเอวอ
คอดิวตี้
คอดิโอคอดิตี้
ชิปอะ
ยิงพวกไอ้แมง
ไอ้เหี้ยแมงสาบกลายเป็นคน
ยี่ห้ามิลทำไมมันมันเหมือนนี่
ฮัลโหล
รถถังใครอ่ะ
เออเดี๋ยวกูลงไป
ไป รถถังฝั่งมันเนาะ
รอหน้าเซเว่นนั่นแหละเดี๋ยวกูว่ากูจะลงไปซื้อของจะเป็นแดกด้วยอยู่
ไปรถถังมัน
รถถังมันเหรอ
เออ
มีอย่างงี้ด้วย ไอ้เหี้ยพวกแมงสาบขับรถถังบ้า
ก็คือมันสิงคนนะแมงสาบ
มันมีสติปัญญามันมีสติปัญญา
อันนี้อะไรอ่ะสีดำนี่ของใครวะ
ถอยไอ้นี่ถอยถอยเรา
แซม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 
ไอ้เหี้ยแซมอ้าแซมยิง
แซม
เนี่ย
กู
นี่โดนยิงเหมือนกัน
ไม่ร่วงหรอไม่พังอ่ะ
เออ
ไม่พังไม่พัง
ไม่พังอ่ะ
ไม่ต้องยิงเรื่อยๆต้องยิงเรื่อย
ถ้าจะบังคับตกนะ
ปาล์มกูยัดขนาดนี้ยังไม่ตาย
ๆไม่งั้นก็ยิงไอ้เฉพาะที่มันเป็นเกรดสีดำอะ
ตายสิวะ
เออไม่ตายอ่าอ๋อยังเป็นเป็นบทแน่เลย
อันนี้อันนี้อันนี้นะ
บทบังคับบทบังคับ
มันจะน่าจะบังคับ
อืม
อ้าว
ไอ้คอดิวตี้เลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยคอดิวตี้ <laughs> คอดิวตี้
เดี๋ยวนะเรานั่งในลิตเติ้ลเบิร์ดใช่ไหมใช่
กูเอฟเคแป๊บนึงแล้วกันเดี๋ยวมาอ่ะ
เอ้ยกูกูมีแต่ลูกโม่อะ
มันให้อะไรมาบ้างเนี่ย ลูกโม่
มันมีแฉลงกับมันมีแฉลงกับลูกโม่ของไอ้แมปเก่ามาให้
Here we go
ไปคอดิวตี้
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกู เอฟ เค สักแป๊บนึงก่อน
อ่าไป
ดี
ไปไปไป
โรยตัว ไอ้เหี้ยคอมมูนิตี้ชัดๆเลย
Let's go
Let's go
ไปเดี๋ยวเวลาฆ่าแมลง เนี่ยใครที่ไม่ชอบแมงสาบก็มาระบายตรงนี้ก็ได้นะครับ
ฟันแม่งให้หมดเลย
เฮ้ยเหี้ย lightsaber
กัดชาไงล่ะ
ฟิโฟระยะ
โอ้
ซีโฟยัด
ตูมตายห่า
ติดติดติด bomb has been planted แมงสาบ
เฮ้ย
โอ้
โคตรเยอะเลย
เออเหี้ยเยอะมาก
<laughs> เต็มลุยแล้วเต็ม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคาโรเลนไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ย
เห็นเหมือนกันใช่ไหม
เออ
เออ
มึงเห็นใช่ไหม โอ้โหโอ้โหเพียบอือหืออือหืออือหือ เออแมงสาบ โอ้โอ้
อันนี้มันจะซอมบี้แล้วไม่น่าแมงสาบแล้ว
เออซอมบี้แมงสาบโอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย
ล้าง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 
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่ง jump scare ไม่เห็น
อันนี้ไม่เห็น
ไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดินได้
เออเห็น
มีมีมีแต่อ้อมกับกูเห็นเหี้ย
เห็น ไม่อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
อันนี้ฮิวฮิวตรงนี้ได้ฮิวตรงนี้ได้
เต็ม
เลือดเต็มอยู่
อ่ามาแล้วมาแล้ว สังเกตตาแดงๆ จะไว้ใจได้กะ
โอ้
อืม
ที่โล่งๆอย่างนี้
บอสไฟไปเนี่ย
น่า น่ากลัวนะ
โซนโซนบอสไฟเลย
ตรงนี้เดินไม่ได้ ตรงนี้เดินไม่ได้แล้ว
เออ น่ากลัวว่ะ แล้วสัก
อ้าวเดินไม่ได้ทางบีบ
เอ้า
ทางบีบแสดงว่าให้ให้ให้ไปแต่ด้านหน้าอย่างเดียวดิ
อ่ะ
เฮ้ยใจเย็น
นี่ไงเนี่ยมันเอ
อันอันนี้ไม่ให้ไป
ไอคอม
มันให้ไปทางนี้อย่างเดียว
ไอ commander มันมันบอกอยู่ว่าเออนี่ อ่ะอีกละ bomb has been planted counter terrorist win อุ้ยเหี้ยเลฟเด
เลยลงระเบิดพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยังไงยังไง
มันเปิดโล่งอะเปิดโล่งเปิดกว้างอะ
ประตูเปิดประตูเปิด
เหยียบมาทำไม
ด้านหลังว่า ด้านหลังทีมนะ
ด้านหลังมีป่ะน่ะ
นู่นนู่นนู่น
ไม่ไม่นะ
เดี๋ยวเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
หลังมาหลังมา
เฮ้ยแมงสาบ เชี่ยแล้ว เว้ย มาหมดเลย
อะไรแบบ โคเวอร์โคเวอร์ปั๊มโคเวอร์ปั๊ม
ครบไอ้เหี้ยเอ้ย cover ตัวเองยังไม่
โอ้ยเขาไม่อยู่
cover เพื่อนอีกเอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย โอ้ย
เฮ้ยระเบิด
ไอ้ปืนลูกระเบิดดีเว้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึง เอ เอฟ เค ทำไมวะไอ้สัส
มันไปเอาของมันไปเอาของ
ไอ้ที่มันที่มันกัดตีนมันกัดตีนอยู่
หลัง
เพียบเลยอะ เดี๋ยวโอ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพียบเลยเพียบเลยช่วยด้วย
หลัง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยคุยคุยเอ้ยคุยคุย
ตีตาม
คุย คุยคุยคุย
จะตายแล้ว
คุยเอ้ย
โอ้ย
หิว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 
ไอ้นั่นมันจะเดี้ยงแล้ว
ปล่อยไปเอาตัวเองก่อนตอนนี้
เออปล่อยไป
ระวังแล้วระเบิดเพียบเลย
ระเบิดระเบิดระเบิด แมงสาบติดระเบิด นี่เนี่ยนี่เนี่ย
หลัง
อีกตัวที่พื้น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 
อืม อ๋อมัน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 หิวได้แค่ครั้งเดียวเหรอ
หลัง
ใช่ใช่ใช่
บอกแล้วพอหลัง
หลังมาแล้วหลังมาแล้ว
แม่งเอ้ยปืนไม่เหมาะกับอะไรแบบนี้เลย
อืม
ออกไงดีดีสุด
เออ ไออ๋อไอตัวเขียวแม่งตัวเขียวแม่งเป็นพิษนี่หว่า
ตาย
ใช่ใช่ใช่
ใช่มีตัวตัวพิษมีตัวระเบิดแล้วก็มีตัวที่ปล่อยไข่
นี่ตัวปล่อยไข่แล้วไอตัวใสๆคือตัวล่องหนเหรอ
ใช่ เคที
บอกเดี๋ยวรอให้
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ไอ้นั่นตาย
ไอปลาไม่โดน
ไอเหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะบอสเหรอ
บอส
ใช่
ไม่ขาดเดี๋ยวไม่ทานใส่เลย
ไอ้ไอ้นี่อะไรวะมัน
โอ๊ย ระวังมันมันเร็ว
ยิงหัวมันยิงหัวมันยิงหัวมัน
ลงเลือดไม่บอกเลยเนาะ
มันไม่มีบอกเลือด
มันเล็งใครอ่ะ
เคยตาย
ตายแล้ว
เออเอ้ยยังยังเออ
นี่ไงบอกเลือดนะ
เออ
ไม่ใช่นี่หว่านี่นี่ออม ชุดไม่คล้าย
โอ้ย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 
เอ้ยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อันนี้นะ โอเค
โอ้ย
อยู่ไว้
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้ว
เอ้ยเอ้ย ไอ้ปาล์มเอ้ยมันมันตายเกินไปไม่เป็นไร
ไม่ไม่กดรีไว้ได้
เอ้ย โอ้โห
ฆ่ามันฆ่ายิงมันยิงมันยิงมัน
Not the end อะไรไปไหนแล้ว
แล้ว
ไปไหน
หมดละ
มันหนีหนีมันหนี
โอ้ยเหี้ยกระจอก
มีอาจทราบอ๋ออยู่นี่แล้ว
อืมเหี้ยหน้าหน้ามังแม่งเอ้ย
<laughs> ยืนเป็นมาสคอต
โอ้ยคุย อืมแล้วเซเบอร์กวาดเรียบ
มาอีกมาอีกข้างบน
เต็มเลยเว้ย บุกเข้าไปเลือด
วีวีอะไรบอก วี ไอ พี ซ้ายซ้ายระวังซ้าย โอ้ยเหี้ย ระวังระวัง
ล่อมาลงมาล่อมาไป
อุ้ย
วี พี น่าจะคน
เฮ้ย
โอ้ย
อืม
ผมใหญ่แม่งโผล่จากหลุมไอ้เหี้ยเวียดนาม
อืมพวกเวียดโกงทั้งหลายไอ้ไอ้ฮีน่านี่แม่งนำไปก่อนเลยไม่ไม่รออะไรเลย
มันรู้นะคะเห็นไหม
คนนี้ speedrun อยู่แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อไอ้คนขับไอ้นี่
เต็มเลยเว้ยไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ได้ได้คนขับเครื่องบินที่เราเล่นกันตอนแรก
อ๋อไม่ให้มันตก
ไปเลยไปเลยไป
โอเค
หลัง
เลยไปเลย
ช่วยช่วยนักบินเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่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 กันมาก่อนแป๊บนึงเผื่อ
หลังหลัง
โดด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 
แม่งโดนตุยหลังนั่นกูว่าแล้วจริงๆด้วย
แล้วนี่ โอเคเปิดละ
แล้วพิมพ์พิมพ์อะไรวะ
ไอ้นี่น่าจะไกลล่างแน่ๆดูที่หลัง
ถอยมาถอยมา
อ๋อนี่ไงมันมีอะไรไม่รู้ติดอยู่ข้างหลังอะ
ใช่ไอ้ไอ้ตัวตัวบอสเมื่อกี้ก็มี
เหรอแสดงว่าไอ้ที่นี้ก็อาจจะกลายเป็นอาจจะกลายร่าง
ไปเลยไปเลย
หลังเด้อหลัง
ไหลอะไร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 
หลังหลัง
เฮ้ย <laughs> ตัวแมงสาบลุมอยู่
โดนแมงสาบลุม
ลุมตรงไหนเนี่ย
เออ
มามามา
ไอ้เหี้ย
เหี้ยนี่
ไอ้ที่มันไอ้ไอ้ปลามันนะ
เออไอ้ปลามันโดนแมงสาบลุมเราจะไปไหนไปไหนต่อ Get outside Get outside มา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 
วิ่งมา วิ่งมาปล่อยเลยปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ไอ้เหี้ยเอาประตูปิดเอา
เอาตรงปิดเอา
เอา
ว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า
เอาว่ามา
อ๋อเนี่ยกันว่ามาแล้ว
อันนี้ฮิวไม่ได้
ว่ามันยืนหล่อ
นั่นไงกูว่าละ
ครับ
โดนวิจัยหรือเปล่า
เออโดนวิจัย
จับทดลอง
เออเอาละเอาละเดี๋ยวเชนนี่กลายร่างแน่นอน
นี่มันอะไรเนี่ยระเบิดนิวเคลียร์
เออ
นิวเคลียร์
ยิงทิ้งอืม
นิวเคลียร์ดีไว้
<laughs> ยิงทิ้ง <laughs> ยิงทิ้ง
มาแล้ว
ไปไอ้นี่จะมากดนะ
เฮ้ย ผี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 
โอ้มีตัวล่างตัวบนนี่ตายแน่กูชีวิต
โอ้โหเอ้ย
ยิงยิงไอ้ตัวถือไข่หน่อย
เฮ้ยนี่มันเอ้ยพิษ
ระวังระวังระวังไอ้ตัวถือไข่ระเบิด
อ่า
โอ้ย
โอ๊ยระเบิดอีกแล้วใครจะตายไหมมีออม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แล้ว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 รอบนี้ไม่มีฮิวด้วย
ยังไม่แดง โอ้ย
โอ้ยเฮียโอ้โอ้อีเฮียต้องใช้ใบกล้องโอ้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 เฉียงไอ้เฮียใบใบกล้องไม่พอเฮียต้องใช้ชันไดด้วย
เอาแม่งทุกอย่าง
แบ่งทุกอย่าง
โอ้ยจะตายแล้ว
เพลงก็บิ้วเหลือเกิน
เออเพลงแม่งโคตรมัน โคตรมันนะครับ
แค่นั้นเดี๋ยวแค่นั้นเออ
มา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเสียงมาแล้ว
เนี่ยมันมันแล้วมันก่อนแล้วมันก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกำลังเสริมมาแล้วไอ้เหี้ย
โอ้กำลังเสริมเราจะตายอะไรไอ้เหี้ย
เออ
ไม่จะตายเลย
เฮ้ยอยา
ฮิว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 
โอเค
โอ้
กูกูกูยังไม่ใช่นะเพราะกูกูยังเลือดเต็มอยู่
เอ้ยนั่นโดนขัง
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย
บอสไฟ
เอ้ย
บอสไฟ
อ๋อมึงคิดมึงคิดเหมือนกูปะ
ฮะ
บอสไฟ
เออ
ไคจูหมายเลขแปด
เฮ้ย
เนี่ยฟิลใช่ใช่เลยเหี้ยห้องเนี้ยไคจูหมายเลขแปดอ่ะ กูว่าไอ้ที่นี่กลายเป็นบอสแน่แน่เลย
ไอ้ปินอยู่สูงแล้ว
ใช่มันมันขังขังอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยใช่เลย
เฮ้ย
อืม
ตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรวะเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ย โตโตโต
กำแพงกำแพง อุ้ย
เอ้ยมาอีกแล้ว
ไม่รู้
เฮียนี่อีกแล้วอ่ะเอาเฮียมันฆ่าเฮียนี่
เติมอะไร
โอ้ มันเล่นกูมันเล่นกูมันเล่นกู
ก็เปลี่ยน ก็ที่ไปเปลี่ยนขวดเลยก็ได้
สู้มัน สู้มันมีตัวลอยแล้วมีตัวลอยแล้ว
โอ้ยสู้มันสู้มัน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้เอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้วถอยก่อนถอย
เอาเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันเล่นกูมันเล่นกูมันเล่นกู
ไปล้มมันมันหยุดมันหยุด ระวัง
ต้องไปแล้ว
เอาไปอีกแล้ว ยัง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 เรียกพวกมา
ลงระวัง
เฮ้ย เอา lightsaber ฟันดิ
เยอะเกิน
เยอะเกินไม่ไหวแล้ว
เยอะเกิน
ยิงระเบิดดีกว่า
ไม่ไหวแล้ว
แต่กูให้ตังค์
เออ
ค่าเดินทาง เอ้ จะจ่ายแม่งเลยเพื่อนแม่ง เนี่ย
เนี่ยไม่โคตรเยอะ
อาวุธที่ดีที่สุดตอนนี้คือโมซินอ่ะยิงแรงมาก <laughs> นอกนั้นไม่มีอาวุธแล้ว
อืม โอ้มันเยอะเยอะเยอะสัตว์เยอะยังเยอะ
เยอะเกินครับ
เมื่อก่อน
โคตรเยอะ
เล่น
ไปแล้ว
ฮัลโหลถึงไหนแล้ววะโอ้ยเฮียทำไมมันเดือดจังอะ
เหมือนไม่จะติดกูด้วยนะ
เออมันเดือดดิ
มาเอายาตรงนี้ปาล์มเอายาตรงนี้ปาล์ม
ไหนยา
ยาตรงนี้อยู่นี่อยู่นี่อยู่ตรงเห็นนั่น
อย่าอย่า มุมมุมห้องซ้าย โอ้ยเฮียมาอีกแล้ว
เอ้ยมาอีกแล้ว
มามามา
จะบอกว่ามึงมึงตายไปรอบนึงนะตอนนี้มึงชุบไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยตัวอะไรอะ
บอสบอสบอส
ไอ้เหี้ยอันลาเวลอันลาเวลไอ้เหี้ย
โอ๊ย โอ๊ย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 ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามันฆ่ามันยิงมันยิงมัน ยิงหัวมันยิงหัวมัน
มาอีกแล้วระวังเรา
โมซาเดวิทานอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยทำไมมันทำไมมัน มันวาร์ปได้อะ
มันเป็นบอสไง บอสแมลงสาบไอ้เหี้ยโอ๊ย
โอ้โห โคตรอนิเมะโคตรอนิเมะอะไรเหี้ย
โอ๊ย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 
ไอ้เหี้ยนึกว่าคาเนกิไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงหัว
ยิงหัวมันยิงหัวมัน
ตายยัง
ยิงไม่เข้าแล้วอุ้ย
ตายยังไอ้ควาย หืมหืมหืมมึงตายยังไอ้เหี้ยยิ้มหาพ่อมึงอะ
มึงแขนอะไร
ควายไอ้ เหี้ย
เออปามึงโดนมันฆ่าไปทีหนึ่งไอ้เนี่ย
เอออยู่จะไม่พูดไปตายเฉย
เฮ้ยนิวเคลียร์ลง
ไอ้นิวเคลียร์ที่มันกดข้างนอกไง
ทางออกนู้นเหรอ
นิวเคลียร์ลงนิวเคลียร์ลง
ไอ้ที่น้ำมันไปหาดีพีมาจากไหนนะไอ้เหี้ย
เอาไอ้นี่มัน เอเอฟเค
อืมยาวแล้ว
จุ่ม
มันให้ตังค์ชั่วโมงเท่าไหร่มันนับเป็นนาทีวะ
นาทีละสี่สิบ
นัดนัดสี่สิบนาทีสี่สิบ
นาทีละสี่สิบเหรอโอ้เปิดค้างไว้ชั่วโมงนึงก็ได้เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัว เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
อ๋อ ขึ้นขึ้นขึ้น
อะไรวะ
เฮ้ยรับตัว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 
hook up hook up ขึ้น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 
Let's go let's go
กดให้หมดทุกคนกดหมดยัง
หมดแล้ว
ไปเร็วนิวเคลียร์ระเบิดแล้ว
เฮ้ยไปแล้ว
ไอ้เหี้ย Resident Evil เหี้ย
อ๋อไอ้นี่ไง ไอ้ที่เป็น
โอ้ยยังไง
ที่เป็นบอลลูนแล้วเกี่ยวอ่ะ
อู้หูนิวเคลียร์อู้
แล้วดึงดึงขึ้นจากไหนดึงขึ้นจากอะไรวะ
จากฮอไม่รู้
เฮ้ย
โคตรไวเลย
น่าจะน่าจะบอลลูนเหมือนซอลเดตี้มากกว่าที่เป็นบอลลูนและเครื่องบินเกี่ยว
ไอ เอ็นนึกถึงคอลิตี้มาดูมาแฟร์สองเลยนะ
Training success อันนี้ training มึงเหรอไอ้เหี้ย
เอ๊ะแต่ตะเอ๊ะแต่ตังค์ได้ตังค์ได้น้อยนะ
ที่ที่ที่ training เลยไอ้สัสไอ้เหี้ย
ไอ้ตังค์ตังค์ได้น้อยเนี่ยนะได้น้อยมันหมด easy
อืมอืม
easy ได้พันห้านี่ได้พันสอง
Return to the menu
เหมือนมาเล่นเอามันอย่างเดียวอันนี้
เออ
อืม
อ่าก็ตามนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะยิงแมลงสาบก็เชิญกันได้ครับกับ เกม Roach นะครับยิงแมลงสาบมันๆใครเกลียดแมลงสาบมายิงมันนะครับผมโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปว่าผมจะมาเล่น Roblox map อะไรนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ เต้นอะไรวะ
กีบีดี
เบอร์ไอ้เหี้ยเต้นข้างหน้ากันเต็มเลยเหี้ย
อะไรวะดังหน้าน่ะ
ไอ้เหี้ยข้างหน้ากันเต็มเลย
ไอชิโรโกะ
ไอ้เหี้ยไอ้มีดับยูกับชิโรโกะด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย
โกกับดับ
อ๋อไอ้ตัวที่ที่อยู่นั่นเหรอ
อี
โอ
ไม่เต้นกัน้
ไปไปไปจบคลิปดีกว่าไปลาไปบาทเจอกันใหม่ครับ
クラスの一番後ろ一番後ろパッパッパッパパーマンはそこにいる。パッパッパッパパーマンはそこにいる。